สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานวันนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะกับหัวหน้าหรือเจ้านายของคุณ อาจจะเกิดความขัดแย้ง การกระทบกระทั่งกัน ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องของมุมมองของการทำงาน ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เปราะบางนะคะ อาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งที่บานปลายขึ้นมาได้ คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ การแสดงออก ทั้งคำพูดและการกระทำเลยนะคะ การเงิน สถานการณ์ไปได้เรื่อยๆค่ะ บางจังหวะอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็แก้ไขให้ผ่านช่วงนั้นไปได้ เหมือนยังอยู่ในการควบคุมของเราอยู่นะคะ ยังสามารถบริหารจัดการได้ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ที่พังที่เสียหาย เช่นรถเสีย หรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมทั้งหลายค่ะ ต้องระวังนะคะ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่คุณรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอคู่ของคุณแน่นอน ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากัน สาเหตุหลักๆ ก็มักจะเป็นในเรื่องของความไม่ยอมกันซะมากกว่าค่ะ ความยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร แนะนำนะคะ ให้พยายามปรับเปลี่ยนความคิด และอย่ามุ่งเอาชนะกันฝ่ายเดียวค่ะ บางเรื่องก็ต้องยอมให้กันบ้าง เพราะถ้ายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิด อาจจะสร้างเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ก็จะสั่นคลอนได้ค่ะ สุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของการใช้สายตา เช่นการล้าของสายตา จากการที่ดูมือถือนานๆ หรือจ้องคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ นอกจากนั้นก็มีอาการปวดเมื่อย ปวดเอว ปวดบ่า ปวดไหล่ จากการทำงาน จากการนั่งจ้องคอมพิวเตอร์นานเกินไป อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ โชคลาภ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ค่ะ มีโชคลาภมาแต่ละทีมันยากเย็นเหลือเกินค่ะ ตัวเลขนำโชคของคุณคือเลข 5 และเลข 9 ค่ะ